หลุดว่อนคลิปคล้ายเสียงจอ หลุดศรีสุวรรณให้โทรเรียกเงินภรรยาอธิบดีข้าว อ้างแค่ทำตามคำสั่ง ผู้ใช้ X รายหนึ่งค่ะได้มีการนำคลิปเสียงมาโพสต์นะคะโดยมีการระบุข้อความว่าแก๊งศรีสุวรรณเงินติดรั้วรอดยากเจอคลิปเสียงมัดตัวเจรจาเรียกเงินเสียงคาดว่าเป็นนายจอกับเมียอธิบดีกรมข้าวโดยในคลิปดังกล่าวได้มีคำพูดโดยบอกว่ามอบหมายให้ผมมาเจรจาความแล้วเดี๋ยวได้ปั๊บผมจะให้คนของผมเอาไปให้เมียเขาเพราะเขาบอกให้ฝากกับเมียเขาเลยตอนนี้เขาไม่รับสายกับใครทั้งนั้นผมเนี่ยมีหน้าที่จัดการให้เพราะเมียเขารออยู่ส่วนพี่สอเขาบวชอยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่งถ้าเอาไปให้เมียเขาก็จบแล้วจะไม่มีการร้อง ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานว่านางธัญรัตน์และนายณัฐกิจได้เดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนและเปิดเผยก่อนเข้าให้ปากคำว่ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกรณีดังกล่าวเกี่ยวกับวันเกิดเหตุนางธัญรัตน์เปิดเผยว่าตั้งแต่สามีเข้ามารับตำแหน่งได้ถูกกลุ่มผู้ต้องหาร้องเรียนโดยตลอดเกือบทุกเรื่องที่เกี่ยวกับกรมการข้าวทั้งๆที่เคยชี้แจงไปแล้วว่าเรื่องที่ร้องเรียนเหล่านั้นไม่เป็นความจริงรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมยืนยันว่ามีการเจรจาเรียกเงินจากตนและสามีจริง จากกรณีการค้นและเข้าจับกุมตัวนายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินหรือนักเคลื่อนไหวชื่อดังนะคะพร้อมด้วยนายยศวรินทร์ชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกประธานกลุ่มรวมใจรักชาติและนางสาวพิมณัฐาจิระพุทธิภาคอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติหลังร่วมกันข่มขู่เรียกเงินนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว หนึ่งจุดห้า ล้านต่อมาเมื่อวานนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ได้มีการรายงานว่าที่ปรึกษากฎหมายอธิบดีกรมการข้าวได้มอบคลิปเสียงและแชทสนทนาของกลุ่มผู้ต้องหาที่ได้ติดต่อกับอธิบดีกรมการข้าวให้กับรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะซึ่งก็พบว่าคลิปเสียงเนี่ยเป็นการสนทนาเรื่องข่มขู่ทั้งนี้เนี่ยก็พบว่านายศรีสุวรรณจันยานะคะแล้วก็นายยศวรินทร์ค่ะได้มีการร่วมกันแถลงข่าวที่รัฐสภาในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาเรื่องกรมการฝนหลวงให้ตรวจสอบเรื่องการทุจริตและก็ยังได้มีการทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีการทุจริตในกรมการข้าวจากนั้นเนี่ยก็พบว่าค่ำวันเดียวกันค่ะนายจอเนี่ยก็ได้มีการพยายามติดต่ออธิบดีแต่ว่าติดต่อไม่ได้จนเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะก็ได้มีการติดต่อมาบอกว่าขอกินกาแฟด้วยแล้วก็พบว่าช่วงเที่ยงเนี่ยนายจอค่ะได้มีการเดินทางเข้ามาที่กรมข้าวนะคะซึ่งที่ปรึกษากฎหมายอธิบดีกรมข้าวเนี่ยก็มีหลักฐานวงจรปิดขณะที่ได้มีการเดินทางมากับเลขาด้วยนะคะโดยคลิปเสียงค่ะนายจอเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับนางธัญรัตน์ชัยสิริคุณากรค่ะซึ่งเป็นภรรยาของอธิบดีกรมการข้าวนะคะโดยมีการโน้มน้าวใจค่ะให้มีการจ่ายเงินซึ่งอ้างว่าตนเองเนี่ยจะเคลียร์ให้ได้แล้วก็ไม่ต้องมาสอบในชั้นกรรมาธิการได้ด้วยนะคะจากนั้นต่อมาค่ะในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะซึ่งเป็นวันเดียวกันนะคะผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมว่านางธัญรัตน์นะคะแล้วก็นายณัฐกิจเนี่ยได้มีการเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนนะคะแล้วก็มีการเปิดเผยก่อนที่จะให้ปากคำด้วยค่ะโดยบอกว่าที่มาในวันนี้คือมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกรณีดังกล่าวค่ะเกี่ยวกับวันที่เกิดเหตุโดยยืนยันว่ามีพยานหลักฐานค่อนข้างเยอะก่อนจับก็ได้เกือบ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ตำรวจเนี่ยได้มีการแถลงข่าวไปนะคะว่ามีหลักฐานตามนั้นแต่ว่าอาจจะพูดเซฟไปด้วยซ้ำค่ะความจริงเนี่ยหลักฐานมีมากกว่านั้นเยอะค่ะแล้วยิ่งวันเกิดเหตุเนี่ยชัดเจนทุกอย่างทุกถ้อยคำที่ต้องให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะโดยนางธัญรัตน์ก็ได้มีการเปิดเผยต่อค่ะว่าตั้งแต่สามีเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งนี้นะคะก็ได้ถูกกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยร้องเรียนมาโดยตลอดเลยเกือบทุกเรื่องที่เกี่ยวกับกรมการข้าวทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการชี้แจงไปแล้วค่ะว่าเรื่องที่ร้องเรียนเหล่านั้นค่ะไม่เป็นความจริงแล้วก็รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลยนะคะอีกทั้งก็ยังได้มีการยืนยันค่ะว่าการเจรจาเรียกเงินจากตนเองและสามีเนี่ยมีเกิดขึ้นจริงนะคะซึ่งสามีตนค่ะก็ได้มีการพยายามชี้แจงอธิบายข้อเท็จจริงให้พวกเขาทราบมาโดยตลอดโดยยังยืนยันหนักแน่นด้วยนะคะบอกว่าสิ่งที่กล่าวอ้างนั้นไม่ใช่เรื่องจริงตรวจสอบได้แต่ว่าไม่เป็นผลเพราะพวกผู้ต้องหาเนี่ยยังคงพูดเกลี้ยกล่อมให้ยอมจ่ายเงินเพื่อแลกกับการยุติการร้องเรียนเช่นเดิมโดยอ้างเหตุผลนะคะว่ายอมจ่ายจ่ายไปจะดีกว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จไม่ใช่สาระสำคัญกว่าจะตรวจสอบพิสูจน์ความจริงได้ใช้เวลา สองถึงสาม ปีถึงตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวเผยแพร่ตามสื่อต่างๆก็เสื่อมเสียชื่อเสียงไปแล้วมันไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะคะซึ่งถ้าคุณนายยอมจ่ายจ่ายไปทุกอย่างก็จะได้จบอย่างน้อยก็ถือว่าเอาไว้เป็นพวกกันค่ะแล้วก็ยังได้มีการบอกอีกด้วยนะคะว่าช่วงที่มีการเจรจาต่อรองเงินกับตนเนี่ยมักจะพูดเสมอเลยค่ะว่าลดราคาให้ได้เท่านี้จริงๆเพราะทีมงานเนี่ยมีหลายคนก็ต้องไปแบ่งกันทั้งทีมส่งข่าวนะคะทีมทำเอกสารแล้วก็อีกหลายๆทีมเลยคุณนายเนี่ยไม่ต้องรู้รายละเอียดพวกนี้หรอกแค่จ่ายเงินมาส่วนที่เหลือจะจัดการเคลียร์เองและนอกจากนี้ก็ยังยกตัวอย่างเคสก่อนๆของบุคคลอื่นในอดีตนะคะที่มีการข่มขู่ในลักษณะทำนองที่บอกว่าถ้าจ่ายเงินให้ก็จบปัญหาซึ่งทางด้านของนางธัญรัตน์นะคะก็เชื่อว่านอกจากสามีตนแล้วเนี่ยก็น่าจะยังมีบุคคลอื่นที่ถูกกระทำในลักษณะเช่นเดียวกันกับตนอีกด้วยค่ะและนอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวนะคะก็ยังได้มีการรายงานต่ออีกด้วยนะคะว่ามีการเปิดคลิปเสียงอีกหลายสายเลยซึ่งเสียงในสายเนี่ยก็พยายามยกตัวอย่างเรื่องอธิบดีกรมฝนหลวงค่ะว่าจะต้องโดนคุกและถ้าไม่อยากให้เรื่องบานปลายเนี่ยพยายามให้จ่ายนายสอจะได้จบจบไปเพราะว่ามีการนัดนักข่าวไว้แล้วนะคะแล้วก็ยังบอกอีกว่ามันปิดไม่อยู่ด้วยนะคะและล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ในโลกออนไลน์ค่ะก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้กันอย่างหนาหูเลยทีเดียวค่ะโดย แฮชแท็ก ศรีสุวรรณนะคะก็ยังคงครอง X อันดับหนึ่งอยู่ค่ะซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนค่ะให้ความสนใจในประเด็นนี้กันอย่างมากเลยโดยมีผู้ใช้ X รายหนึ่งค่ะได้มีการโพสต์คลิปเสียงนะคะซึ่งก็ได้มีการระบุข้อความบอกว่าแก๊งศรีสุวรรณเงินติดรั้วรอดยากเจอคลิปเสียงมัดตัวเจรจาเรียกเงินเสียงคาดว่าเป็นนายจอกับเมียอธิบดีกรมการข้าวโดยในคลิปเสียงดังกล่าวนะคะก็มีการพูดบอกว่ามอบหมายให้ผมมาเจรจาความแล้วเดี๋ยวได้ปั๊บจะให้คนของผมเนี่ยเอาไปให้เมียเขาเพราะเขาบอกว่าให้ฝากกับเมียเขาได้เลยตอนนี้เขาไม่รับสายกับใครทั้งนั้นผมเนี่ยมีหน้าที่จัดการให้เพราะเมียเขารออยู่ส่วนพี่สอเนี่ยเขาบวชอยู่ในที่จังหวัดแห่งหนึ่งนะคะถ้าเอาไปให้เมียเขาก็จบแล้วก็จะได้ไม่มีการเรียกร้องค่ะ